สวัสดีครับ เราอยู่ในเกมมือถือที่ชื่อว่า Super SUS นะฮะ เคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว Among Us ที่ผสมหลาย ๆ เกมเข้าด้วยกันนะครับ เกมนี้ความน่าสนใจนะฮะมันอยู่ที่อาชีพนะครับ บทบาท ซึ่งมีเยอะมาก เมื่อกี้ผมลองเล่นบทบาทใหม่นะฮะที่เป็น นักวางเพลิงนะครับ ผู้วางเพลิงอันนี้ยังมีการ์ดเหลืออยู่ คือถ้าเกิดเรามีการ์ดอยู่นะฮะเราสามารถใส่การ์ดเข้าไปได้นะครับ เพื่อที่จะเล่นเป็นอาชีพนั้นในรอบต่อไป แต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยมันก็จะสุ่มนะฮะจะสุ่มเป็นอาชีพที่เราปลดล็อกมาแล้วนะครับ อ่ะผมซื้อ skin นี้ก่อน หุ่นยนต์เนี่ยฉากข้างหลังมันเหมือน Brawl Stars เลยนะฮะ เนี่ย background เวลาได้ของมา เหมือนมาก มีบัตรหมอดูด้วยนะฮะยังไม่ได้เล่นเลยแล้วก็ Night Watch นะครับ ส่วนอันนี้กิ้งก่า Chameleon เนี่ยเล่นไปแล้วนะฮะเมื่อกี้ตอน tutorial นะฮะคือสามารถล่องหนได้ไม่มีใครเห็นนะครับ ไม่มีอะไรมาก อ่ะมาลองเล่นดู ด้วยหุ่น Squid game เป็นผู้วางเพลิง เอ้า เป็นผู้ทำนายซะงั้น ตรวจสอบแคมป์ของคนอื่น หาคนหลอกลวง แล้วใช้บัตรไปแล้วนะเมื่อกี้ ผู้ทำนาย โอเค เล่นยังไงผู้ทำนาย ตรวจสอบคนอื่น หาคนหลอกลวง อ๋อ ตรวจสอบได้3 ครั้ง เดี๋ยวนะ ต้องมายืนใกล้ๆใช่ไหม ผมเลือกบัตรไปแล้วนะเมื่อกี้ เขาคือผู้หลอกลวงเหรอ เป็นตัวแฝงรีบบอกคนอื่นเร็ว ผมเล่นกับบอทนะฮะใช่ไหม เหมือนเป็นบอท สีเขียวครับ โอเค อย่างนั้นบอทสีเขียวเลย <laughs> ฉันก็คิดว่าสีเขียวเหมือนกัน สีเขียวไม่พูดอะไรเลย โอ้โห บอทฉลาดมาก เฮ้ย เล่นกับบอทแล้วสบายใจฮะ บอทฟังเราอะคิดดูสิ เนี่ยทุกคนพูดว่าสีเขียวก็สีเขียวเหมือนกันนะ คือฟังผมหมดเลย สุดยอดมาก โอเค <laughs> นี่เป็นไง ผู้ทำนาย เปิดทันทีใช้ 66 ดาวนะฮะ ไม่อย่างนั้นก็ต้องรอก่อน ชุดสวยดีนะ ผู้วางเพลิง เอาละ วิธีการก็คือราดน้ำมันให้ทั่ว ให้โดนทุกคน ต้องให้เขาอยู่ในวงนะฮะ จนกว่าจะครบเวลา ได้ทีละคน นี่วางไปแล้วหนึ่ง ยังจุดไฟไม่ได้นะฮะ ต้องวางให้ครบก่อน ได้ทีละคน อันนี้ไม่น่าจะบอทมั้ง น่าจะคนหรือเปล่า เอ้า ไม่โดน ต้องอยู่ในวง เอา ผมว่าคนแน่เลยรอบนี้ จริงด้วย อันนี้คน เนี่ยบางคนใช้ไมค์บางคนพิมพ์แชทนะฮะ คุยกันคนละทาง จะรู้เรื่องไหมเนี่ย สีชมพูโดนไป 4 วิ ขอบใจมาก ถ้าวางไม่ครบคืออันนี้ไม่ได้นะฮะ ฮะ เกือบครบเวลาแล้วเมื่อกี้ อันนี้ครบแล้ว2คน อันนี้ด้วย อันนี้วางไปแล้ว ข้างบนนี้ล่ะ อ๋อมีคนกดปุ่มก่อนเหลืออีก1 2 3เหลืออีก3คนเอง เอ้าสีเหลืองโหวตผม อย่าเพิ่งออกนะเพื่อนอย่าเพิ่งหมดอ้าวใช่โอ้โห ยังไม่ได้จุดไฟเลย อ้าว โอ้อุตส่าห์ใช้บัตรไป แสดงว่าบัตรไม่การันตีเหรอ ช่วยโหวตผมออกไปหน่อยครับ อ้าว <laughs> โหวตผมเลยครับสีแดงเป็นโจ๊กเกอร์ไม่ใช่โจ๊กเกอร์ครับผมอยากไปเล่นด่านอื่นต่อสีแดงโจ๊กเกอร์แน่นอนเพื่อนโหวตสีส้มกันใช่ไหมอุตส่าห์ใช้บัตรทำไมไม่การันตีอ่ะมันน่าจะการันตีนะ สีส้มเห็นไหม ไม่มีใครโหวตผมเลย <laughs> สีส้มโดนไป มีปีกบินด้วยนายรอดแล้ว อ้าวทายถูกด้วยเพื่อน โอเค รอบแรกเนี่ยผมเล่นอันนี้ได้นะ เผาสำเร็จเพราะว่าเล่นกับบอท บอทไม่ report เนี่ยมีแบบ rank มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะระบบ สีขาวสแกนแล้ว สแกนนานมาก เก็บนู่นเก็บนี่ปลดล็อกนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ภารกิจด่วนเปิดแล้วรีบไปทำให้เสร็จภารกิจด่วนคืออะไร เก็บระยะเดิน 3,000 เมตรก็มี quest เพียบ เฮ้ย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 เดี๋ยว รูดบัตร โอเค สีฟ้าอ่อนอาจจะไม่ใช่ ซ่อมเกราะชิลนะฮะ คือแมปก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันเดะ สีชมพู ฮะ สีขาวโดนคิวไปแล้ว3คน สีม่วง report อีกแล้วสีม่วงสีม่วงแน่นอนฉันเองฉันเองฉันเป็นโหตัวเองนี่แหละ <laughs> สีแดงเป็นโจ๊กเกอร์สีม่วงใช่หรือเปล่า โดนเตะไปฮะ สีม่วงไม่ใช่ ใครบอกว่าสีม่วงคนแรกเมื่อกี้ งานผมหมดแล้วอ่ะ อ๋อภารกิจด่วนคือปิดไฟปิดอะไรพวกนี้ใช่ไหม สีชมพูอยู่ข้างหลัง เอาดิเอาดิ เหลือกี่คนเหลือ5คน เฮ้ยมีคนไม่อยู่กับเรา มีคนไม่อยู่กับเรา แต่ก็อาจจะไม่ใช่สีชมพูน่าจะโอเค หัวหน้าทีมลาดตระเวน <laughs> quest โอ้ไม่มีใครมี skill อะไรเลยเหรอ บัตรเบิดไม่ได้ใส่มาเหรอ มันน่าจะใส่แล้วใช้ได้เลยนะเอาปิดประตู ปิดประตู สีเหลืองอาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่เหมือนกันสีชมพูก็ไม่ใช่ไม่ใช่ ทีนี้มาเร็วมาเร็วมาดูเร็ว ถ้ามีคนโดนคิว ไปทำงานสิ <laughs> มีโบกมือทักทายโบกบ้างโบกบ้างเอ๊ สีเขียวแน่เลยสีเขียวไม่โบกมือ สีเขียวไม่โบกมือ คนอื่นโบกมือหมด ทำไมสีฟ้าอ่อนมาเร็ว เดี๋ยวทำเอง7 6 1 4 6ฟ้าอ่อนกับเขียวอยู่ด้วยกัน เหลือ6คนนี่นึกว่า5คน ฟ้าอ่อนฟ้าอ่อน ฟ้าอ่อนกันหมดเลย ไม่ใช่อ้าว เป็นไงคนซ่อมไฟหัวหน้าทีมดับเพลิง ประชุมฉุกเฉินเอาละ ระดับ10แล้วนะฮะตอนนี้ สีชมพูเป็นคนกด สีชมพู ไม่สีฟ้านั่นแหละ สีชมพูโดนไป2น้ำเงินกับเขียวเข้ม ใช่ไหม ไม่ใช่ อ้าว อ๋อเป็นโจ๊กเกอร์ สีชมพูเป็นโจ๊กเกอร์ ตัวเองเป็นโจ๊กเกอร์ทำไมไม่ทำตัวให้น่าสงสัยอ่ะ โอ้ยกว่าจะได้ มาแก้มือใหม่ โอเคโอเคโอเค กดราดน้ำมันนะฮะ ให้ครบ4วิ ไปละ1 2อย่าหนีสิอย่าหนีสิเพื่อน คนนี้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 3คนแล้วคนนี้คนนี้อ้าวใครกดปุ่ม ฟ้าอ่อนโดนโหวตไป3คนที่เหลือโหวตข้าม พูดกันคนละภาษานะห้องนี้ ปิดไฟพอดีเลย ในห้องคนเยอะๆเฮ้ยไม่มีใครมาเปิดไฟเลยเหรอ โอ้ตกใจอ่ะฮะ โอเคโอเค อย่าไปจากวงเพื่อนอย่าเพิ่งไปจากวง4คนแล้ว คนที่5คนที่5 ฮะ ต้องทำตัวไม่ให้น่าสงสัยด้วย ไปไหนกันหมด โอเค ตอนรวมตัวนี่แหละ เป็นโอกาสดีมาก โอ้ย มีคนโดนคิวซะก่อน เหลือกี่คน เหลือแค่คนเดียวฮะ สองคน คนเดียว คนเดียว โอ้ ว่าแล้ว <laughs> โดนโหวตซะก่อนโถเอ้ย อีกแค่คนเดียวเอง เราเป็นวิญญาณเราราดน้ำมันได้ไหม จุดไฟต่อไม่ได้ อุตส่าห์ได้เป็นโถเอ้ย